สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการโยกย้ายนักเตะ ย้ายเข้าย้ายออกอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นในส่วนของซานเชสนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีการประกาศยืนยันแล้วนะครับ ทั้งฝั่งของโซชาเองก็ ประกาศยืนยันว่าซานเชสย้ายทีมนะฮะ ฝั่งอินเตอร์มิลานเองคอนเต้ก็ประกาศชัดเจนแล้ว ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าซานเชสกำลังจะย้ายมาอินเตอร์มิลานเป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบถาวรนะครับรอบนี้นะครับ เป็นการเซ็นสัญญา3ปีด้วยกันนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการลดค่าเหนื่อยนั่นแหละแต่ว่าเขายังไม่ได้ระบุรายละเอียดอะไรมากมาย ว่าค่าเหนื่อยที่ซานเชสได้รับกับอินเตอร์มิลานรอบนี้จะเท่าไหร่แต่ที่แน่คือแมนยูเนี่ยจะมีการลดรายจ่ายเกี่ยวกับค่าเหนื่อยซานเชสหรือว่าค่าเหนื่อย โดยรวมของสโมสรได้แล้วนะครับหลังจากที่ มันเรื้อรังมานานมากว่า ซานเชสเนี่ยมีการแบกค่าเหนื่อยไว้สูงเกินไปนะครับในระดับแบบ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณนั้นนะครับทำให้ตอนนี้ก็มีการจัดการเรียบร้อยนะครับส่วนนักเตะที่จะเข้ามาทดแทนมาแบกค่าเหนื่อยสูงกว่านี้หรือว่า เอาเงินที่ไม่ได้จ่ายซานเชสเนี่ยไปทดแทน นักเตะรายใหม่ก็ต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นใครซึ่ง ว่ากันมากน่าจะเป็นจาดอนซานโชนั่นแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้เบอร์7มันว่างแล้วนะครับมันว่างแบบ 100% แล้วเพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสเปิดช่องว่างแบบชัดเจนนะครับว่าแน่นอนว่าซานโชน่าจะมานะครับส่วนเรื่องของซานเชสประกาศจริงๆนะฮะมีการประกาศ Official เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้ซานเชสโชคดีแล้วกันโซชาก็มีการอวยพรหลังเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวประกาศ ยืนยันแบบ Official นะครับที่เอามาฝากกันเรื่องแรก ส่วนประเด็นที่2นะครับก็เป็นเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะคือหลายๆสื่อ ดังๆเนี่ยรายงานมาแบบไม่เหมือนกันนะครับ บางสื่อก็บอกว่าใกล้แล้ว บางสำนักก็บอกว่ายังตกลงกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่กึ่งกลางครับ 50-50 ตอนเนี้ยแต่ถ้าถามว่า แมนยูให้ความสนใจไหมแมนยูให้ความสนใจจริงนะครับ แต่ทีนี้มันมีรายงานจากฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับโดยวัสเค เนี่ยเป็นประธานบริหารของทางดอร์ทมุนด์อยู่แล้วนะครับ ได้ออกมายืนยันนะครับว่าจนถึงตอนนี้ สโมสรดอร์ทมุนด์เนี่ยยังไม่ได้มีการเจรจา กับสโมสรใดๆเลยนะครับรวมทั้งแมนยูด้วยในการจัดการเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของเจดอนซานโชนะครับเพราะฉะนั้น ข่าวที่มีการบอกว่าแมนยูตกลงได้แล้วหรือว่าเจรจากันได้แล้วเนี่ยไม่ใช่ความจริงครับเพราะว่า ทางฝั่งดอร์ทมุนด์ประกาศชัดเจนว่ายังไม่มีการเจรจาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ยังนิ่งอยู่ครับเกี่ยวกับดีลนี้ยังยากอยู่นะครับก็ติดตามกันต่อไปทีนี้ หลายๆสื่อในอังกฤษครับก็ได้มีการพูดถึงนั่นแหละว่าถ้าเกิด ไม่ได้เจดอนซานโชในราคา120ล้านยูโรเนี่ยแมนยูอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไหมไปสนใจนักเตะตำแหน่งอื่นก่อนดีไหมหรือว่าตัวเลือกอื่นๆดีกว่าไหมอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอ ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องที่ถ้าแมนยูไม่ได้เจดอนซานโชเนี่ยแน่นอนรายต่อไปที่ถือว่าเป็น list รายชื่อที่2เนี่ยนะฮะ ก็ได้เป็นแจ็คกิลิสนี่แหละ นะครับที่ราคาก็ประมาณ60 70 80 ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับ ราคาถือว่าสูงแต่ว่าแมนยูก็ ให้ความสนใจแจ็คกิลิสเนี่ยมาพร้อมๆกับเจดอนซานโชเหมือนกัน นะครับแล้วก็น่าจะเป็นดีลที่ง่ายกว่าเจดอนซานโชด้วยนะครับเพียงแต่ว่าค่าตัวที่แมนยูมองออกมาเนี่ยก็คือ เกลิสเนี่ยราคามันก็สูงไง80 ล้าน นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมันน่าสนใจตรงที่ว่าเกลิสก็มีใจอยู่แล้วนะครับที่ย้ายมาแมนยู มีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันซื้อมามันติดต่อง่ายนะครับนี่คือเป้าหมายที่ถ้าเกิดไม่ได้เจดอนซานโชก็เอาแจ็คเกลิสนี่แหละง่ายๆเลยตำแหน่งก็สามารถ เล่นแบบคล้ายๆกันได้แต่ว่าความหลากหลายโอเคแหละ ในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเจดอนซานโชดูเจ๋งกว่าอยู่แล้วแต่ว่าแจ็คเกลิสเนี่ยเขาก็เก่งอีก ในอีกแบบรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นของดีทั้งคู่เลยนะฮะเพียงแต่ว่า เราพูดถึงในมุมมองที่ถ้าเกิดไม่ได้เจดอนซานโชไงเกลิสก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เราอาจจะ ดันขึ้นมาแซงหน้าซานโชก็ได้นะครับ หรือว่าเป้าหมายที่2เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ซานโชเราอาจจะเปลี่ยนมุมมองไปเลยก็ได้ไม่ซื้อลาริมเส้นนะครับมาเอากองหน้าซะเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นแฮร์รี่เคนนะครับแต่ว่า รายเนี่ยผมมองว่า มันยากนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันสูง ในระดับแบบ150ล้านปอนด์อัพอะ150ล้านจนถึง200ล้าน นะถึงแม้ว่าจะมีข่าวก่อนหน้านั้นว่า เคนเนี่ยพร้อมที่จะพิจารณาในเรื่องของอนาคตนะครับถ้าเกิดสเปอร์เนี่ยเหมือนกับ ไม่มีการพัฒนาถ้าเขาเช็คดูแล้วว่าสเปอร์เนี่ยไปไม่รอดแน่นอนหลังจากนี้ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาอาจจะพิจารณาการย้ายก็ได้ ซึ่งมันก็มีข่าวกับแมนยูอยู่ช่วงหนึ่งนะในช่วงซีซั่นนี้นะครับซีซั่นที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งเคนเนี่ยแน่นอนครับไว้ใจในเรื่องของการจบสกอร์ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเม็ดเงินเนี่ยมันมหาศาลมาก ในระดับ200ล้านอ่ะ150จนถึง200ล้านปอนด์อ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ที่สนใจก็คือ ถ้าเกิดไม่ได้ริมเส้นอาจจะมาซื้อกองหน้าเพิ่มเติมเลยไหมแล้วก็โยกพวกตัวเล่นที่เล่นอยู่เนี่ยไปตัวริมเส้นก็ได้อย่างเช่นมาร์เซียลอาจจะ โยกไปริมเส้นเหมือนเดิมก็ได้ นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเลยครับมาหาตัวปั้นเกมเพิ่มเติมนะครับก็คือดอนนี่ฟันเดอร์บีกนะครับ คือทางฝั่งอาแจกยืนยันนะครับว่าแมนยูให้ความสนใจดอนนี่ฟันเดอร์บีกจริงนะฮะ ก็ราคาประมาณ 50-60 ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจแหละมิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยมันเยอะละในมุมมองของผมนะแต่ว่าสื่ออังกฤษเขาก็บอกว่า บางทีไม่ต้องเสริมแล้วครับริมเส้นเอาตัวปั้นเกมเข้ามาเพิ่มเติมนี่แหละเอามาประสานงานกับบรูโน่บ็อกบานะฮะดอนนี่ฟานเดอร์บีก็มีค่าเฉลี่ยการจบสกอร์กับแอสซิสต์ต่อฤดูกาลเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วย ผลงานก็ เราได้เห็นอยู่กับตาอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะในศึก UCL ที่ผ่านมานะครับที่มันผ่านมาแหละเขามีฟอร์มการเล่นที่ดีอยู่แล้วนะครับก็นี่คือ3ทางเลือกถ้าเกิด ไม่ได้เจดอนซานโชอาจจะเป็นแจ็คเกลิสที่ตำแหน่งคล้ายๆกันหรือว่าแฮร์รี่เคนในตำแหน่งกองหน้าเลยไหมหรือ เอากองกลางตัวปั้นเกมเข้ามาเพิ่มเติมดีกว่าไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ3ตัวเลือกนะฮะ ส่วนประเด็นต่อไปครับโอเวนฮาร์กรีฟนะครับก็ได้มีการ ออกมาแนะนำโอเลกุน่าโซชาครับว่าหลังจากที่ทำดีลเจดอนซานโชเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยอยากให้แมนยูเนี่ยไปเซ็นกองหน้าเข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งกองหน้าตัวเก่ารายนั้นชื่อว่ามาริโอมานซูคิด เคยเป็นข่าวกับแมนยูมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยข่าวมันก็เงียบไป ซึ่งตอนนี้ฮากรีฟบอกว่าเฮ้ย แมนยูต้องมีคนที่สามารถทำประตูได้ประมาณ20ประตูต่อซีซั่นน่ะ เพราะฉะนั้น ทางมาริโอมาซูคิดเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ นะครับเอาเป็นว่าคุณต้องหากองหน้าเข้ามาเพิ่มเติมหลังจากดีลของเจดอนซานโชเสร็จสิ้น นะครับก็นี่คือมุมมองของโอเวนฮาร์กรีฟที่ มีการแนะนำ แล้วก็เรื่องราวของดิแคนไรท์นะฮะมีการรายงานมาจากสื่ออังกฤษนะครับหลายๆสื่อนั่นแหละเป็นข่าว เชิง gossip แล้วกันความน่าเชื่อถือ 50-50 นะครับเขาบอกว่าเชลซีนะครับแมนยูรวมทั้งเลสเตอร์นะครับแต่ว่าเอา2ทีมหลักก็คือเชลซีแมนยูเนี่ยเป็น2ทีมที่กำลัง แข่งแย่งตัวในส่วนของดิแคนไรท์มิดฟิลด์ตัวเก่งของเวสต์แฮมกันอยู่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจริงๆ2ทีมเนี้ยมีข่าวกับดีแคนไรท์มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับหลังๆเนี่ยถ้าถามว่าแมนยูให้ความสนใจดีแคนไรท์ไหมผมคิดว่าก็มีโอกาสแต่ รู้สึกว่าข่าวเชลซีมันจะแรงกว่าแมนยูแล้วนะครับนะเพราะว่าเหมือนกับดีแคนไรท์เขาให้สัมภาษณ์ช่วงหลังว่าเขา มีเพื่อนอยู่ที่นั่นนะครับอย่างเช่นเมสันเมาส์เนี่ยก็เลยทำให้ทางดีแคนไรท์เนี่ยน่าจะมีโอกาสย้ายไปเชลซีมากกว่าที่จะเป็นแมนยูนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ว่ากันไปแล้วครับตอนนี้สื่ออังกฤษบอกว่า2ทีมที่ให้ความสนใจอย่างหนักก็คือเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับติดตามมันดูนะฮะ เรื่องราวของกาเบรียล มากาเยสนะฮะก็ยังมีการรายงานออกมาแบบต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดโรมาโน่นะครับฟาบิซิโอโรมาโน่เนี่ย tier หนึ่งนะครับที่มีการเล่นข่าวแมนยูแล้วก็น่าเชื่อถือสูงมาก เขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาการแบบแข่งขัน การคว้าตัวกาเบรียลมากาเยสอยู่นะครับซึ่ง โอเคแหละเราได้ยินข่าวมาแล้วว่าแมนยูให้ความสนใจก่อนหน้านั้นมีเอเวอร์ตันมีนาโปลีล่าสุดก็เป็นอาร์เซนอลนะครับ แต่ในฝ่ายของแมนยูเนี่ย โรมาโน่บอกว่า แมนยูเนี่ยเพิ่งติดต่อตัวแทนของนักเตะไปเองนะครับแต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับสโมสรลิวนะฮะหรือว่าเจ้าของสัญญาก็คือสโมสรต้นสังกัดนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการคว้าตัวกาเบรียลมากาเยสเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน แมนยูมีการ พูดคุยเบื้องต้นแล้วกันแต่ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยแบบขั้นสูงแบบละเอียดสักขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกทีมอยู่ในระดับกลางๆนะครับถ้าเป็นตัวเต็งเนี่ยก็ ถ้าผมเช็คข่าวนะตอนนี้น่าจะเป็นอาร์เซนอล นะครับเหมือนกับนักเตะเหมือนกับ โอเคกับการพูดคุยของทางอาร์เซนอลมากกว่า นะครับแล้วก็รองลงมาน่าจะเป็นนาโปลีนั่นแหละนะฮะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับนาธานอาเก้นะครับ The Atlantic เนี่ยนะครับก็เป็นสื่อดังของอังกฤษเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับ2เหตุผลที่ แมนยูเนี่ยไม่เดินหน้าคว้าตัวนาธานอาเก้นะครับทั้งที่ มีข่าวอย่างหนักนะครับในช่วงท้ายๆของฤดูกาลนี้แหละนะครับ เหตุผลแรกเนี่ยนะครับคือแมนยูมองว่าสไตล์การเล่น ของนาธานอาเก้เนี่ยไม่เข้ากับระบบการเล่น หรือว่าไม่ตรงกับสเปคที่โอเลกุนนาร์โซชาต้องการนะครับโซชาเนี่ยต้องการเซนเตอร์แบ็กที่มีความแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับแล้วก็สามารถรับมือกับการเล่น ลูกโต้กลับแบบรวดเร็วของคู่แข่งได้ ในขณะที่ฟูลแบ็กของแมนยูเนี่ยเติมเกมหรือว่าหลุดตำแหน่งเข้าไปคือแบบต้องสอนได้แบบรวดเร็วแล้วก็แข็งแกร่ง นะครับนี่คือข้อแรก สไตล์การเล่นโซชาไม่ต้องการแบบนี้นะครับ2นี่ก็คือ ถ้าเกิด มาดูในเรื่องของผลงานแนวรับของทางบอร์นมัธเนี่ยนะฮะโดยที่อาเก้เนี่ยลงช่วยบอร์นมัธเนี่ย มีจำนวนการเสียประตูในช่วงซีซั่นเนี้ยซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ไปถึง65ลูกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตลอด4ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเนี่ย ไม่เคยโดนยิงน้อยกว่า60ประตูครับมันส่งผลให้ เราได้เห็นว่าแนวรับหรือว่านาธานอาเก้รวมทั้ง ภาพรวมแนวรับแบบมันก็เจาะจงไปที่นาธานอาเก้ด้วยแหละที่เป็นตัวจริงเนี่ยมันยังไม่ดีพอสำหรับที่แมนยูต้องการนะครับ นี่คือเหตุผลสำคัญ2เหตุผลนะครับที่ โซชาหรือว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้มีการแข่งแย่งกับซิตี้แบบเป็นจริงเป็นจังในการคว้าตัวนาธานอาเก้ นะครับสรุปแล้วก็อาเก้ก็ไปซิตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับทายิชองนะครับก็ล่าสุดมีการประกาศยืนยัน นะครับจากเอเย่นนะว่าก็ได้มีการพูดคุยกับสโมสรในลีกเยอรมันไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวจะมีการประกาศชัดเจนนั่นแหละแต่ว่าล่าสุดที่ผมเช็คเนี่ยก็คือ เขาบอกว่ากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องนั้นแต่ว่าน่าจะย้ายนั่นแหละเพราะว่าเอเย่นไปคุยแล้วไปคุยทีมจากลีกเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนทางแมนยูก็ไม่ได้มีการปฏิเสธแต่อย่างใด นะครับแมนยูก็พร้อมเปิดโอกาสให้ย้ายด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะที่ เอามาเคาะประเด็นกันนะครับถึงความเป็นไปได้นะ ก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ